สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายชาว YouTube ที่เคารพรักทุกทุกท่านทุกคนครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อ มื้อนี้ครับ มากินต้ม ส้มซั่วปลาไหลพี่น้องใส่ผักแพรวใส่หมากดันนี่พี่น้องเด้อ นี่สิครับเชื่อผมคือเก่านะครับสไตล์ผมแซ่บดีครับใส่หมากดันเด้อพี่น้องเด้อสมมันนะสิสมพอดีสมนัวสมแซ่บสม อำลำให้มันขมกับขมอำลำนะครับอันนี้มันสมกับสมพอดีครับใส่หมากดันเด้อพี่น้องเด้อ มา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 กินข้าวเช้าครับข้าวเช้า แก้วคือเก่าเหรอครับจำแก้วกับต้มซั่วเด้อพี่น้องเด้อ ต้มซั่วปลาไหล คือบ่เป็นตาเผ็ดแต่บุพี่น้อง ซั่วผมก็ได้เดี๋ยวใส่แก้วหน่อยเนาะพี่น้อง ลงคนใส่มันเป็นสีจงร่อง บาดเนี่ยพี่น้อง มาพี่น้องมา ทิบขอทิบเก้าเลยพี่น้อง มีเธออุ่นใจทุกครั้ง มาพี่น้องมาลุยกัน โอ้เขาก็เหนียวดิพี่น้องเขาเหนียวก็เหนียวเหนียวเนาะ โอ้ยเขาแม่ เขาเย็นบ่นี่ คำเรียกสไตล์ผมก็จำแก้วกันนะพี่น้อง เบะคือเก่า เขาเหนียว ปลาไหลโลหนึ่งพี่น้อง น้ำรสพี่น้องตัวบ่ใหญ่ โอ้ข้าวเหนียวพี่น้อง ตัวน้อยๆนี่บ่ นั่นเลยล่ะพี่น้อง บดบ่เดี๋ยวพี่น้อง ดูกมันแข็ง ปลาไหล โอ้ ลงก่อน มีถังขยะด้วยพี่น้องมื้อนี้เตรียมถังขยะมานำ ถ้วยมาใส่ดูก ข้าวเหนียวพี่น้อง เหนียวครับ มันน้ำสิหน่อยบ่พี่น้องบัดนี้ ต้มปลา ซั่วปลา แซ่บพี่น้อง ปลาไหลใหม่ๆครับ ไปดักเสือน้ำเพิ่น ไปหอมไปใส่อยู่ครับลั่น พุ่นปลาไหลว่าจะไปใส่เบ็ดครับ มื้อนี้แหละครับพี่น้อง จะจุ่มจะเชียร์ได้มาแรงไปแท้เลยครับมาแรงนี่ วันนี้ไปต้องว่านก่อนนะครับฝนตกตัวมือครับ อันนี้ก็บ่แน่ใจหรือเปล่าอันนี้มืดไหมล่ะ จะเป็นพอดีครับ สมกับสมพอดีครับหมักดันดันนี่พี่น้องเน้นคำว่าหมักดันนะครับ บ้านผมเขามีหลังหนึ่งเป็นปลูกตั้งดก ผมก็เพิ่งได้กินนะบักดันแต่ปีกาย ไปใส่เบ็ดน้ำเพิ่นเพิ่นเอาบักดันเงี้ยนเพิ่นไป ใส่ต้ม ถ้ามันมาผมยามเลยเดี๋ยว ต้มดูไม่บ่พี่น้อง มือหันเอฟกาขึ้นมาครับเนี่ยเขาติดมือติดมือครับพี่น้อง เขาเย็น เขากินเงี้ยหลังผมกินผู้เดียวมันบ่เบิดก็เลยสิมากับมันก็หลายบ่ครับเนี่ยเอามีดเขาเย็นกิน แค่ผมมากินข้าวเจ้า แซ่บ นึง เปื่อยหมดบ่ โธ่ ต้มปลาไหลมันก็แซ่บครับพี่น้อง แซ่บอีหลี พี่น้องเบิ่งเจ้าตัวงามๆพอดีกิน ปลาไหลก็ได้ ดูกมันบ่กล้ายำหรอกครับมันแข็ง ข้าวเช้ามื้อนี้แหม แซ่บ ผัดเผ็ดมื้อนั้นกันเฮ็ดไปเบิ่งอยู่ครับผัดมื้อนั้นบ่ work ปานใดครับ ผัดเพราะว่ามันแห้งโพดมันบ่ได้ซดน้ำ ผมว่ามันบ่ work ปานใด สูงสิบ่ได้ต้มแซ่บกว่าครับ พี่น้องเอ้ย เอาพานนท์มาพอดีตอนนี้มนนนท์ นี่ไปไหนนี่
มาแต่ใส่ปุ๋ยแล้วปู
โอ้มากินต้มปลาปลาไหล โอ้พานนท์มาพอดีพี่น้องพอดีแล้วมีหมูกิน
โอ้สวัสดีครับพี่น้องครับ
เอานั่งกินดีๆ
อืม
เขาคำยังไงนี่
ที่เด็ดเล่นตัวเนี่ย
ที่เด็ดที่เด็ดมา ส่วนพอดีเตรียมมา เอาคนละขั้นย้ำมาอีกบ่เห็นด้วยนั่นน่ะ นี่ใส่ดูนี่ เขา อันนั้นมาบ่ดีครับที่ไปใส่เบ็ดมื้อนั้นนำกันนะพี่น้อง แก้วตั้งไปเด้อบัดนี้ เห็นบ่พี่น้อง
อยากไอ้กองตัว
อยากอายเฮ็ดหยังอยู่นี่
<laughs>
เขาก็เที่ยวเหนียวเขาเย็นนนเอาลุย
เอาลุยพี่น้อง
แซ่บบ่ใส่หมักดันเด้อ บ่มีใบอัน มังลีมันหน้าใส่ยังปลาตัววะ
ผู้ใด
คำยังไงคำยังไง
ไปเลยกันไผปุ๋ย
เบียร์
เดี๋ยวเด้
ขยะ เบียร์ใส่มือ บ่ได้ไปใส่เบ็ดบ่
สิไปเดี๋ยวนี้เลยนี่
อันนี้ไปใส่เบ็ดอีกบ่ ตั้งไหนวะ
เขา โทรมาตามแล้ว
กินครับไงเด้อกินมันเบิดเด้อนี่
เขาโทรมาตามไป ว่าเที่ยงสิออกเพิ่นน่ะว่า
โอ้ยคือไปเว้นหรอวะ เงียมันได้โกนอยู่
เดี๋ยวใส่ปุ๋ยมาแล้วสิเขามากวนเงียเดี๋ยวนี้
โอ้ ไปฟ้าวกินซะนะเฮาปะ หาได้ไปนำ นี่กูจะเอาเบ็ดป้อมไปใส่นี่ล่ะ
ได้ย้อนบ่ บ่ <laughs>
มันจะไปมืออยู่บนตกมือมันจะไปโรงเรียน ข้าวเหนียวครับพี่น้องซานุ่นเสร็จงับๆยำ
เอาเย็นเด้อพี่น้อง
กินเบิด มันบ่เผ็ดบ่ ใส่หมักดัน
บ่ซ้ำนี่นะ
เอากินคำยังไงนะกินโซ่พี่น้องเพิ่นเบิ่งได้เนี่ยนี่ ไล่เขาเลย
ส่วนคำเมียก็อยากอายเว้ย
บ่อายหรอก
ไม่
พี่น้องเบิ่ง
อยู่บ้านยังบ่ทันตายเลย
บาอะไร
ได้มาเมื่อวานนี่
บ้านได้ไรบ่
ปลาไหลมา6ตัวว่ะแต่ว่าได้ ปลาเต็มสั่งพอรอว่ะ
โอ้ไปใส่ใส่ปะ
บัดโคกนี่แหล้ว
โอ้ก็บ่เอิ้นเนี่ยว่ะ
ปลูกซื่อๆดอก
บ่ฝึกบอล
ให้หน้าให้เดียวเนาะ
แม่มันนี่ไปใส่ซากก็เจ้าล่ะวะ
น้ำแค่นี้ ปลาดุกมันจะฟีเนาะ ปลาไหลครับ
กินก้อนได้การแดกเลยนี่ มันได้การบ่อน พูดจาภาษาชาวบ้านด้วยนี่
เออ
ได้การแดกแดกอย่างเดียวมาพี่น้องลุยครับไงแม่
มาครับ
ขั้นน้อยเลย เอาสวัสดีพี่น้องเพิ่นไปนี่
ผมสวัสดีแล้วก็ตั้งแต่ก็มาฮอดพุ่นเดียว
อ๋อบ่โอ้ลืม
ผมย่างมาผมก็สวัสดีครับ
เออเสียแม่ไปฮะเพิ่นได้ถามหาในเว้ยพานนุ่นนะครับพี่น้อง ที่ไปใส่เบ็ดมื้อนั้นนะครับอันที่ผมหนีมายามคืนนะครับฝนตกมื้อนั้น
<laughs>
กินทวนนะครับดึกๆกินต้มปลาไหลแล้วกับเข้าบ้านเลยผม
เขาก็ติดมือไปล้างมือก่อน
แดดก็จะมาแล้วเอาไปไหนบ้านี่
ล้างมือแล้ว มัน
เศร้าล่ะ คือกินหน่อยแล้ววะ โอ้ยพานนท์อิ่มเลยพี่น้องที่ว่าไปใส่ปุ๋ยบ่
บ่ใส่สิไปรุดเมียได้นี่ปู
โอ้ไปใส่มาแล้ว
ใส่แต่เมื่อวานแล้ว
โอ้
มื้อนี้ไปซ้ำ
โอ้ไปซ้ำ
มันคำเนาะก็ซ้ำด้วย ว่าสิใส่ให้แล้วจัก6 โมงแลงเนี่ยมัน จังไดจังไดเนี่ย
ลุยตัวพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ
เมื่อคืนก็เขาไปเบิ่งอยู่ กลับมาใส่เบ็ดเขาไปนอนเบิ่งอยู่ ไล่เบิ่งตั้งแต่ต้มปลาอยู่ห้วยลึกพุ่นแหล้ว
หอยลึกกระแซบ
เออ
ปากหอยลึก
ตั้งแต่ พานพญาบ้านงอนให้ออกไปหาเลย
โอ้อิ่มเลยพี่น้อง
โอ้สมดันนี่เขาท่าเนาะบ่ได้
สมดันแซ่บ
คือเขาไปต้มตอนอยู่อั่น
ปีกายต้มยุ่นคว่าง
ที่ว่าอยู่พุ่นนะ ที่ว่าต้อง
อิ่มพี่น้อง
เอาจางมา
บ่เบิดดอก ไปกินตอนเที่ยงอะไรพี่น้องเด้อ บางเพิ่นก็กินเบิดทุกคนน่ะแต่ว่าผมบ่เบิดอิ่มก็คืออิ่ม ป้าโน่นก็มากินค่ำสองค่ำนะครับ เพิ่นมักต้มดันเพิ่นมากินเพิ่นมาจะใส่ปุ๋ย อิ่มพี่น้องสำหรับมื้อนี้ครับบ่มีหยังดอกพี่น้องกินข้าวเช้ากับซั่วปลาไหลใส่ผักแพรวใส่หมักส้มส้มหมักดันนี่พี่น้องเด้อแซ่บคือเก่าครับแซ่บ
5 บาทเลย
สูตรโคราช อันมักก็กดใช่บ่ครับอัน
ได้ใส่แชร์ด้วยพี่น้อง
มักก็กดใช่ ห่วยว่างได้ก่อนนุ่น
ได้ใส่กับกดแชร์ด้วยพี่น้อง
ถ้าใช่ก็แชร์เลยพี่น้อง เนี่ยลูกหลานเลยมาบอกว่าบ่เป็นครับพี่น้องถ้าชอบก็กดใช่ถ้าใช่ก็กดแชร์ได้พี่น้องเด้อกดติดตามกดกระดิ่งกระดิ่งกับบักโลงบ้านเฮาเลยพี่น้อง มันจะเตือนไปทางพี่น้องนะครับ มันจะได้เบิ่งได้นั่นกันว่าเพิ่นเฮ็ดหยังสร้างหยังมื้อนี้ เพิ่นไปเฮ็ดแนวใดแหน่ก็ว่ากันไปครับเพจก็มีเด้อครับเพจหาอยู่หากินสไตล์สายแดกเด้อพี่น้องเด้อ ต้องเพจ แต่ว่ากับบ่นี่อันเดียวกันนี่แหละครับ แซ่บพี่น้องต้มส้มอำลำสำหรับมื้อนี้ก็จะบ่มีหยังหรอกพี่น้องสิกินข้าวเช้า ก็แค่นี้เนาะครับสวัสดีครับ